สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนเด้อจะมาพบกับมาพอกับโรสอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า Easy สะใภ้เยอรมันนะคะ มาอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้โรสสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งเห็ดหูหนูที่เที่ยวก้อนลมมามาเก็บล่ะเอาจงดอกน้อยๆไว้นะคะ พี่น้องจ้ามาเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิใหญ่ปานใดแล้วนะคะ ไปไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องสิได้บ่มื้อนี้นะคะ โอ้พี่น้องจ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นนิดเดียวเองค่ะพี่น้องเนี่ยเที่ยวก่อนที่โลดมาเอาไปล่ะกะเหลือดอกน้อยๆน้อยๆไว้นะคะ พี่น้องสรุปแล้วเพิ่นบ่ใหญ่นะคะ พี่น้องจ้าเพิ่นบ่ใหญ่อ่ามื้อนี้โลกก็สิเอาดอกใดที่พอเก็บได้ไปนะคะ พี่น้องจ้าส่วนดอกน้อยๆก็ทิ้งไว้นี้นะคะไว้เป็นเชื้อในปีหน้าเนาะมาเก็บกันเลยค่ะ ทุกคนเบิ่งดอก ดอกเที่ยวนี้บ่ค่อยงามปานใดเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นใหญ่เป็นบางดอกนะคะใหญ่บ่เบิดจ้ะพี่น้องก็คือสีเหี่ยวแห้งโรยราไปนะคะ นี่แต่กับพ่อพ่อได้ย่ำอยู่ดอกค่ะพี่น้องเอาไปย่ำเอาไป เดี๋ยวก่อนลูกเอาไปย่ำแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าเนี่ยน้อยๆนี่บ่ใหญ่เลยล่ะพี่น้องค่ะหลายหลายแต่ว่าเราบ่ใหญ่นะคะนั่นยุบไปซื่อๆก็มีจ้ะพี่น้องค่ะใหญ่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่เบิดทุกดอกนะคะถ้าใหญ่เบิดทุกดอกนี่โอ้ยเป็นแดงๆอยู่แล้วค่ะพี่น้องก็จะเอาแต่ดอกใดที่เพิ่นใหญ่ไปนะคะ ดอกน้อยๆก็ลองจงไว้ซะก่อนว่าเพิ่นสิใหญ่บ่นะคะได้เล่มพี่น้องเที่ยวนี้พอได้เล่มนะคะ แต่ก็มีมีพอได้อยู่เด้พี่น้องอยู่ทางใต้เพิ่นก็มีนะคะ ก็จะแย่งแสงกับตะวันแน่พี่น้องค่ะอู้ดอกนี้งามๆพี่น้องนี่นะคะ ได้มาแล้วบัดนี้อยู่ทางใต้ก็ยังมีอยู่เด้ค่ะพี่น้องนี่พอได้เล่มคือกันนะคะ อยู่ทางใต้ใต้ขอนนะคะ พี่น้องจ้ามีพอได้เล่มแต่ว่าบ่หลายค่ะ เนี่ยพี่น้อง ดอกม่วนนี่บ่ทันบ่ทันได้ใหญ่นะคะม่วนนี่ยังใหม่อยู่จ้ะดอกใส่ใส่ยำเอาไปใส่ยำพี่น้องจ้าเอาไปใส่ต้มจืดโอ้ยลูกชายมักหลายค่ะเห็ดหูหนูนะคะเอาไปเฮ็ดใส่กับปอเปียะก็แซ่บค่ะพี่นี่เทิงค่ะก็มีค่ะ อืม เก็บเห็ดหูหนูมื้อนี้มีแดดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วเบิดอาทิตย์บ่มีแดดเลยจ้ะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสบ่มีแดดนะคะ แล้วก็มีหิมะตกลงมานิดหน่อยล่ะพี่น้อง แล้วก็มีฝนตกลงมาพร้อมนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นั้นมีแดดนะคะ อากาศดีแล้วก็น้ำแข็งก็ละลายเบิดแล้วนะคะ ตรงนี้ดอกให้นะพี่น้องอยู่ทางใต้นะคะนี่ อันนี้กิ่งที่อยู่ทางใต้นะคะ ดอกบักใหญ่บานเปิงเลิงเลยจ้ะ เห็ดหูหนูจ้า เห็ดหูหนู อากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้อง ลมก็จะแห้งเนี่ยเด้อจ้ะ ลมแรงลมแรง อืม ดอกนี้งามงามพี่น้อง แล้วก็ยังมีดอกน้อยๆน้อยๆอยู่นะคะ แต่ว่า จักเพิ่นสิใหญ่ให้บ่ดอกจ้ะ เพราะว่าแต่เที่ยวก่อนเห็นดอกน้อยๆไว้ก็ยังใหญ่บ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เราโคตรเบิดนะคะ เป็นเป็นเพราะหยังลูกก็บ่ฮู้นะคะ นึกแต่ว่าสิใหญ่ ถ้าใหญ่เบิดทุกดอกนี่โอ้ย หาบไปก็บ่เบิดจ้ะพี่น้องหลายนะคะ เราก็บ่ใหญ่เบิดทุกดอกอืม อืมน้องคะ อันนี้อยู่ติดกับพื้นเลยค่ะ เพราะว่าค้อนไม้เพิ่นล้มลงกับพื้นนะคะ ค้อนไม้หล่นลงกับพื้น เห็ดหูหนูก็เกิดอยู่กับพื้นจ้ะมันอาจจะชุ่ม ชุ่มชื้นนำนะคะพี่น้องจ้ะอากาศชุ่มชื้น เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ใกล้กับ ลำคลองนะคะพี่น้องเพิ่นก็สิซุ่ม อยู่ทางในเพิ่นนะคะเดี๋ยวเราเอื้อมมือไปเอา เห็ดหูหนูใหม่ๆสดๆ ได้บ่ล่ะพี่น้อง กำลังสิเกิดก็มีค่ะยังน้อยๆน้อยๆอยู่ก็มีนะคะ โอ้ดอกนี้บักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง บานเปิงเลิงเลยนะคะ ดอกอยู่ทาง ทางใต้ขอนไม้นะคะ ดอกน้อยๆน้อยๆอะพี่น้องเต็มอยู่นะคะจักสิใหญ่บ่ใหญ่ค่ะ ถ้าใหญ่เบิ้นหันโอ้ ได้หาบนะพี่น้องคะมันยังหลายอยู่นะคะ แต่ย้านแต่เพิ่นบ่ใหญ่นี่แหละจ้ะ พุ่น อยู่เทิงพุ่นเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้พี่น้องจ๋า เลาอยู่สูงนะคะ ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋าเห็ดหูหนูของเรานะคะ สรุปแล้วนะคะ รอบนี้เห็ดที่เห็นไว้นะคะ เพิ่นบ่ใหญ่นะคะ เห็ดหูหนูนะคะ เพิ่นยุบนะคะ พี่น้อง ก็เลยเหลือส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า พอได้ใส่ยำกินได้อิ่มหนึ่งนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งบรรยากาศอยู่ทางหลังนะคะ มื้อนี้มีแดดออกค่ะพี่น้องจ๋า แดดออกอากาศดีนะคะ หิมะก็ละลายเบิดล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างไปนำนะคะ อืม บรรยากาศมื้อนี้อากาศดีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ น่ะ น้ำก็ไหลนะคะ นี่ก็คือป่าเห็ดของโลดนะคะ ที่โลดบ่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็เห็ด เห็ด อ่า เห็ดนางรมนะคะ ลูกก็เก็บนำเลาะๆน้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนเห็ดเผิงก็จะเป็นตรงข้างบนพุ่นนะคะ ตรงข้างบนพุ่นนะคะ นี่คือป่าเห็ดป่า หาเลาะหายางของโลดนะคะ อยู่แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ ลูกมักอยู่กับธรรมชาติจังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ ตามประสาไก่เอ่ยจ้ะ อู้ลมแห้งแห้งค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง ลูกก็อยู่จังซี่ทุกมื้อเด้ค่ะพี่น้องจ้า บ่ว่าจะเป็นฤดูใดนะคะ ลูกก็สิเลาะอยู่นำป่านี่แหละค่ะ <laughs> ป่าผักติ๋วนะคะ พี่น้องค่ะ ผักติ๋วก็พอได้ ที่เราเก็บไปไว้นะคะก็ยังพอได้ใส่แกงเห็ดนะคะ ยังพอได้ใส่ ต้มไก่อยู่นะคะ พี่น้องผักติ๋วนะคะแซ่บพี่น้อง บรรยากาศของมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็มีคนออกมาปั่นจักรยานหลายนะคะ ลมแห้งแห้งค่ะอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนำนะคะ ต้นไม้แนวนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดนางรมออกเนาะ เห็ดนางรมกับเห็ดหูหนูจ้ะ ลูกก็สิย่างเลาะนำ ตามนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ หาอยู่หากิน หาอยู่หากินตามประสาไก่เอ้ย เลาะนะคะ พี่น้องเลาะออกมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ มาส่องเบิ่งเห็ดนะคะ ไปไป โอกาส แล่นนะคะแล่นกลับบ้านค่ะบ้านนี้นะคะ วิ่งกลับบ้านเองเป็นการออกกำลังกายนำแล้วก็ มาส่องเบิ่งเห็ดหูหนูนำพี่น้องจ้าลมแห้งแห้งนะ ลมปลิวหัวล้านนะคะ พี่น้อง พอพอกับรถได้ไหมได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ขอตัวไปซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะให้เบิ่งวิวนำนะคะ พัดหัวลานค่ะพี่น้องจ้าลมพัดหัวลานวีวี พบเจอกับเราได้ใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า